ในฐานะที่เป็นฆราวาสนะครับ ขอถามพระครูกับอาจารย์เบียร์วันนี้ พระครูครับ พระครูเนี่ย รู้ซึ้งถึงธรรมะดีกว่าฆราวาสใช่ไหมครับฆราวาสนี่สอนธรรมไม่ได้ใช่ไหมครับ พระครู
อาตมาบางทีอยากจะกล้าพูดเลยว่า อ่านตำรามามากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นะ ชั่วโมง ปฏิบัตินะฮะ ผ่านมามากกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยคุยเลยฮะ
ตอนเนี้ยอาจารย์เบียร์เขาดังเลยนะครับ พระครูมาเกาะกระแสอาจารย์เบียร์หรือเปล่าที่ออกมาพูดอย่างเงี้ย
ไม่เคยไปคุยคุยข่มเลยนะฮะทีวีก็ออกมาทุกช่องมากกว่าเขานะครับ อาตมาไปออกมาเกือบทุกช่องนะครับ เป็นข่าวมาทุกช่องนะ <laughs> หาว่าเราไปเกาะกระแสเขาดังยังเขายังคุยตัวเขาเองนะว่ามาเกาะกระแสเขาดังมันไม่ใช่หรอก นะฮะเดี๋ยวก็ดับ นะดังแบบนี้เดี๋ยวก็ดับ ดับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดด้วยอะไรอย่างนี้ฮะ
เรื่องกราบพระพุทธรูป และทำเครื่องรางของขลังเนี่ย พระครูเนี่ยรู้ลึกรู้ซึ้งถึงแก่นธรรมเลย ยิ่งกว่าอาจารย์เบียร์ใช่ไหมครับ พระครู
รู้ เรื่องพระพุทธศาสนานี่นะนะครับเจตนารมณ์ของคุณเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถึงขนาดที่ ปลุกระดม นะครับให้คนไม่เคารพในรูปเคารพนะมีรูปพระพุทธรูปเป็นต้น นะครับ พระเครื่องเป็นต้นนะครับ
อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยเขาเรียกว่า ทำลายพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ พระครูครับ
ถามว่า คุณจะทำลายรากเหง้าวัฒนธรรมไทยสังคมไทยให้พินาศให้ย่อยยับ เพื่ออะไรครับ ผมถามอย่างนี้นะฮะคุณปฏิเสธนี่คุณทำลายรากเหง้า รากฐานวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยคุณทำลายความเป็น ชาติไทยเลยนะครับจะบอกให้ ผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างวัดพระแก้วนะครับ นะฮะวัดพระแก้วนี่นะครับคนทั่วโลกมาประเทศไทยนี่ฮะต้องมาเยี่ยมชมวัดพระแก้ววัดพระแก้วคือมีพระแก้วเป็นพระ ประธานอยู่ในโบสถ์วัดพระแก้ว คนมากราบมาไหว้มาชม ความเป็นชาติบ้านเมืองเป็นสัญลักษณ์ของชาติบ้านเมือง คุณปฏิเสธรูปเคารพ เพื่ออะไรล่ะครับ มีเจตนาอะไรล่ะครับ นะฮะ ถามตรงๆกันอย่างนี้ครับ
อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยสมควรทำไหมครับ พระครูครับ
เราแค่ออกมาพูดว่าอย่าทำเลยนะ เตือนว่าอย่าเดินไปทางหายนะเลยนะครับมันไม่ใช่หายนะ คนตื่นธรรมนะฮะ อย่างเดียว เอฟ ซี คนตื่นธรรมเดียวมันคือความหายนะของชาติบ้านเมือง นะครับสถาบันชาติศาสนา
อาจารย์เบียร์ครับ มีพระครูมาติอาจารย์เบียร์ว่าคนรู้ธรรมเนี่ยสอนไม่จริงเป็นฆราวาสเนี่ยมาสอนได้ไงไม่รู้ลึกรู้ซึ้งถึงแก่นธรรม อาจารย์คิดยังไงครับอาจารย์เบียร์ครับ
มึงฟังเอาแล้วกันว่าใครถูกใครผิด กูไม่อยากจะไปตำหนิติติงอะไรใครมากแล้วกูก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนด้วยซ้ำ กูไม่เคยไปติใครก่อน กูตอบไปตามหลักเหตุหลักผลอะไรได้อะไรไม่ได้แล้วกูไม่เคยจี้ไปที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งสักครั้งหนึ่งกูยังไม่เคยทำเลย แต่ปัจจุบันพระเนี่ยเที่ยวติติงชาวบ้านละลานชาวบ้าน นี่ลามปามมาถึงฆราวาสแล้วนะ ติกันเองไม่ได้แล้วไม่มีใครให้ติหรือไงกูเห็นทำเดรัจฉานวิชาเต็มแผ่นดินไปหมดแต่ไม่ไปนั่งติ แต่มาขวางต่อผู้ที่สอนธรรมะตามหลักคำสอนพระเจ้าตามหลักสัจจะความจริงตามหลักอริยสัจสี่ เฮ้ยมันใช่เหรอ ปลุกเสกเลขยันต์ไม่ไปจัดการหน่อยเหรอไม่พูดถึงหน่อยเลยเหรอไม่ไปค่อนแขวะ เขาหน่อยเหรอมาค่อนแขวะคนทำเดรัจฉานวิชาทำไมไม่ค่อนแขวะแต่มาค่อนแขวะอยู่คนปฏิบัติธรรมกับคนสอนธรรมะ เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ พระที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้ารับเงินรับทองเต็มประเทศไปหมดแต่นะตัวท่านเองยังรับอยู่เลย แต่ตัวท่านเองมีหน้าอะไรมาติฆราวาสญาติโยมที่เขารักษาศีลห้าศีลแปด ยังเที่ยวตามความพอตามทำตามความพอใจของตัวเองอยู่เลยนู่นไปจัดการพระที่มันไม่ดีนู่น ไม่ใช่มาจัดการฆราวาสสอนธรรมมันถูกต้องเหรอ ลองคิดดูซิศาสนาเจริญหรือเสื่อมเกิดจากฆราวาสหรือเกิดจากพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาของพระองค์จะเสื่อมลงไปเพราะอะไรเพราะพระภิกษุผู้ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะ ไม่ขวนขวายในการบอกสอนธรรมะของพระองค์อย่างตรงไปตรงมาอย่างถูกต้องตรงจริงแต่ไปดัดแปลงคำสอนของพระองค์ ทำไมไม่ไปจัดการกับสิ่งเหล่านั้นตอบสิ แต่มาติฆราวาสตัวเล็กๆคนหนึ่งพยายามจะล้มตัวเองพยายามจะล้มฆราวาสกูเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยให้ได้ล้มกูทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจกูมีอิทธิพลกับใครเหรอ กูไม่ได้มีอิทธิปาฏิหาริย์กูก็ไม่ได้มีบารมีในการไปควบคุมบังคับบัญชาใครได้กูมีหน้าที่ในการสอนตามความเป็นจริง ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อใครไม่อยากจะเชื่อก็แล้วแต่เขากูไม่เคยไปบีบบังคับบีบคอเอาโซ่ไปล่ามใครแล้วก็ชากมาเพื่อเชื่อกูนี่ กูสอนตามความเป็นจริง ธรรมะของพระพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรือง วันนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้ากำลังรุ่งเรือง พวกขาดผลประโยชน์ก็เลยออกมาขวางธรรมกัน กลัวจะขายพระเครื่องไม่ได้กลัวจะหารายได้จากเดรัจฉานวิชาไม่ได้กลัวจะหารายได้จากเครื่องรางของขลังไม่ได้เริ่มมีคนไปตั้งคำถามกับคนนั้นคนนี้ว่าทำได้เหรอควรเหรอพิธีกรรมเหล่านี้ทำได้เหรอ ก็เลยมาด่ากูว่ากูเป็นคนต้นคิดในการด่า กูเป็นคนต้นคิดในการบอกพวกมึงให้ฉลาดขึ้น กูเป็นคนต้นคิดในการสอนให้พวกมึงเนี่ยมีสติสัมปชัญญะกันมากขึ้น ก็เลยจะล้มกูให้ได้ กูมหัศจรรย์มากเลยทุกวันนี้พระเป็นแบบนี้กันแล้วเหรอจะล้มฆราวาสคนเดียวเนี่ยนะ สอนผิดเรื่องไหนพูดมาสิทำไมไม่พูดขึ้นมา ไม่ใช่ไปบอกว่ากูอันตรายอย่างนั้นกูอันตรายอย่างนี้อันตรายต่อศาสนาอย่างโน้นอันตรายต่อศาสนาอย่างนี้พูดมาสิกูอันตรายยังไง ชี้โทษมากล่าวโทษมายกพระธรรมมาอย่ายกพระวินัยเพราะกูไม่ใช่พระ แต่ถ้ากูยกพระวินัยกลับเนี่ยรับกันให้ได้ด้วยนะ อันนี้กูไม่ได้ด่าพระรูปใดรูปหนึ่งกูไม่ได้ปรามาสว่าร้ายพระกูกำลังพูดยกตัวอย่างให้ฟังเดี๋ยวจะด่ากูอีกว่ากูไม่เคารพต่อพระ กูมีความเคารพต่อพระเจอหน้าพระกูยกมือไหว้พระมาถามคำถามกูกูยกมือไหว้ กูพูดคำว่าครับกูพูดคำว่าขมกับพระภิกษุเสมอเพราะรู้จักฐานะหน้าที่ของตนรู้จักกาลเทศะในการบอกสอนธรรม ยกพระธรรมมากูผิดข้อไหนพูดมากูจะแก้ไขตามความเห็นผิดนั้น อย่ายกพระวินัยนะถ้ากูยกพระวินัยกลับหงายท้องกูรับประกันไม่ได้นะ อย่าให้กูยกพระวินัยนะกูบอกก่อนนะ แต่ละคนแต่ละคนมั่นใจไหมว่าตัวเองรอดจากพระวินัยเหล่านั้นแล้วถ้ากูถามกลับตอบไม่ได้โดนนะ กูเอาหมดนะ เออ กูไม่ได้อวดดีถือดีแต่มั่นใจไหมก่อนจะบอกสอนคนอื่นตัวเองทำได้แล้วหรือยัง ในฐานะความเป็นพระทำได้แล้วหรือยังในพระวินัยของตัวเองอย่างน้อยที่สุดกูก็ยังไม่ได้ทำ เพราะกูยังไม่ได้ไปบวชเป็นพระ แต่ถ้ากูบวชเป็นพระเมื่อไหร่กูจะสงบนิ่งกว่านี้แน่นอนเพราะมันมีกฎระเบียบของพระแต่นี่กูอยู่ในฐานะของฆราวาสใครจะติกูได้ในฐานะฆราวาสกูจะรักษาศีลห้าใครก็ติกูไม่ได้กูจะรักษาอุโบสถแปดประการใครก็ติกูไม่ได้เพราะกูไม่มีความปกครองของคณะสงฆ์มาเกี่ยวข้อง จะมาทำอะไรกูล่ะจะเอาคณะสงฆ์อะไรมาจัดการกูล่ะ จะเอาสมณมหาเถรสมาคมอะไรมาจัดการกูไม่ได้อยู่ในฐานะพระกูอยู่ในฐานะฆราวาส ไปติกันกับพระด้วยกันนู้น ผิดเต็มแผ่นดินเต็มประเทศไปหมดทำเดรัจฉานวิชาเต็มประเทศไปหมด ทำไมมาด่ากูฆราวาสคนเดียวตัวเล็กๆคนเดียวที่ทำให้คนเนี่ยออกจากความเห็นผิดตื่นรู้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นในการศึกษาอริยสัจสี่ กลับมาด่ากูที่กูกำลังสอนธรรมะพระพุทธเจ้า ทำให้คนตื่นรู้ตื่นธรรมในหลักคำสอน ออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้อง ขวางอะไรกันกูไม่เข้าใจขวางทำไม กูกำลังทำประโยชน์ให้กับพระศาสนา ขวางอะไรกัน พระทุกวันนี้นั่งทำอะไรกันนะพระที่ด่ากูนะท่านทำอะไรอยู่อาราธนานิมนต์ท่านสาธุ
สาธุ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและสาธุพระครูที่ออกมาให้ความคิดเห็นระหว่างฆราวาสและพระสงฆ์สาธุ